แอบอยู่นี่เลย
เราจะมีเลเซอร์ห่วงขานกนะครับ อาหารนะครับ อุปกรณ์การเลี้ยงยารักษาโรคและก็กรงที่ขาดไม่ได้ก็สายป้อน PG นะครับ
ไม่ได้พูดเลย ตอนนี้นะครับผมอาร์ตกับโจนะครับก็อยู่ที่ร้าน Paradise Bird เป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงเยอะมากใช่ไหมโจ
ในสวนจตุจักรนะคะ ร้านก็จะอยู่ตรงทางด้านนี้เลย จะอยู่ตรงติดกับศาลพระพรหม
ใช่ครับก็ถ้าเกิดว่าใครมาถึงนี้ปุ๊บ เดินเข้าไปในร้านมาดูว่าเขามีขายอะไรบ้าง สวัสดีครับพี่น้อยครับผม
สวัสดีจ้า
นี่ก็คือเจ้าของร้าน Paradise Bird นะครับร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่เปิดมานานยังพี่
ก็เฉพาะย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็5 ปีแล้วครับ
ถ้ายังไม่ย้ายให้อยู่ตรงนู้นด้วย
ก็รวมกับ10 กว่าปี
ตอนนี้อายุก็ประมาณ
20 กว่า
<laughs> อุ้ยเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่ยังเด็กเลยนะเราอ่ะ โอ้ดีจริงๆเลย
เถ้าแก่น้อยไง
อ๋อเถ้าแก่น้อยอายุน้อยร้อยล้านร้านนี้เนี่ยก็คือเขาขายประเภทของอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงทั้งหมด
เท่าแก่น้อย ใช่ครับ
มีอะไรบ้างพี่หลักๆเลย
หลักๆก็จะเป็นอาหารนะครับ อุปกรณ์การเลี้ยงยารักษาโรคและก็กรงที่ขาดไม่ได้ก็สายป้อน PG นะครับ
ไม่ได้พูดเลย
ขาดไม่ได้เลย
ไม่ได้โฆษณาเลย
ต้องมีด้วย
อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวพาไปดูที่หลังอ่ะร้านนี้เนี่ยข้างในอ่ะทุกคนพามาดูครับเราก็จะมาดูกันว่ามีแคลเซียมมีวิตามินมี เยอะแยะเลยด้านขวานี่ก็คือเกี่ยวกับของเล่นนก
ใช่
มีคอร์นนกมีชิงช้านก
พวกนี้เรา สั่งตรงจากโรงงานด้วยแล้วก็มีของนำเข้าด้วย
มีทั้งของในไทยและของต่างประเทศ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับผมก็จะมีของเล่นเยอะมากนะก็นอกจากจะมีอุปกรณ์นกแล้วมีของเล่นนกแล้ววิตามินแล้วร้านนี้เนี่ยเขามีมุมแอบๆอยู่นะ
มีทำ ถูกต้องนี่ครับ
ให้มีมุมแอบๆอยู่นี่เลย
เราจะมีเลเซอร์ห่วงขานกนะครับ
ใครที่กำลังหาห่วงขานกทำเป็นสลักชื่อเบอร์โทรนี่เข้ามาใกล้ๆได้ครับเข้ามา zoom in ได้นะครับผม
สวัสดีจ้า
นี่อันนี้นะครับไว้ใส่ชื่อใส่เบอร์โทรได้แล้วก็ตอนนี้เลยคือเรื่องไซเตสใครที่มีนกที่จะต้องขึ้นทะเบียนไซเตส1ก็จะต้องใส่ห่วงขาด้วยเขาจะได้ทำการขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายอันนี้คือหลอดไฟกกนก
ถูกต้องครับกับสัตว์เลี้ยงทุกชนิดได้หมดเลยนะ
ถูกไหม อ๋อมันได้กับสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเลยใช่ไหม
ใช่ตอนนี้เรามีนี่ด้วยหลอด UVB สำหรับพวกสัตว์เลื้อยคลาน ตัวนี้ดีมากใช่ดีตัวนี้ดีมากสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยส่วนมากเขาเลี้ยงกันอยู่ในร่มแต่ธรรมชาติเขาแล้วเขาต้องการแสง
สายเล็บทาย
UVB ค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ถี่ช่วยในการเติบโตเขาแล้วก็ในการดูดซึมพวกแคลเซียม
นะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือนี่คืออะไรเนี่ยกระสอบเต็มร้านพี่ขายดีขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห
<laughs> เอาค่อนข้างจะรก <laughs>
อันนี้เรียกรกหรือขายดีหรืออะไรไงดีคือถ้าเกิดว่าร้านไม่รกนี่คือขายไม่ดีนะ
ก็พยายามหาของให้มันได้เยอะที่สุดนะเข้ามาจะได้ครบทุกอย่างเลย
ไม่น่าละร้านอื่นไม่มีของขายเลย
<laughs>
<laughs> มาอยู่ร้านนี้หมด
ตอนนี้นะเรายังมีมุมจะมีมุมใหม่ๆเกิดขึ้นมาใหม่นะครับเราจะทำเกี่ยวกับของนกร้อง
ครับ นกร้อง
ใช่แล้วทั้งวิ
มันร้องยังไงพี่
เอาจริงป่ะ
<laughs> ผมถามนกว่านกมาร้องยังไง
นี่เลยอย่างนกร้องนี่ของเราเราจะมีพวกสัตว์พรบของไทยด้วยนะแต่ว่ามีใบอนุญาตผมทางร้านเรามีทำใบอนุญาตจากทางกรมป่าไม้นะครับแล้วเราสามารถซื้อขายได้อย่างถูกกฎหมายเลี้ยงได้อย่างสบายใจ
ก็คือไม่ต้องมาแอบเลี้ยงไม่ต้องกลัวโดน่จับของพี่น้อยคือทำถูกกฎหมายหมด
ใช ครับ ใช่แล้ว
นะครับ และร้านขายอาหารสัตว์อุปกรณ์สัตว์ไม่มีไม่ได้อาหารลูกนกของจำเป็นใครๆก็ต้องใช้นะครับใครที่เลี้ยงนกก็ต้องใช้กันทุกคนนี่ก็คืออาหารลูกนก
ใช่แล้วมี
อันนี้เป็นนูทรี
ของนูทริเบิร์ด
bird ของมาเท่าไหร่ก็คือไม่เคยพอ
ไม่พอขายใช่
นะครับลูกนกก็ถือว่าเยอะขึ้นมาก
ใช่แล้วเขาก็มีแยกด้วยนกเล็กนกใหญ่หรือนกตระกูลโนรีนะครับเขาจะมีแยกสูตร
แล้วก็คนนิยม เขามีสูตรคำนวณไว้ว่าเอ้ยนกตระกูลนี้ต้องกิน อาหารประมาณนี้นกใหญ่ต้องกินประมาณนี้เพิ่มพลังงานเพิ่มโปรตีนเท่านี้นกโนรีต้องกินเป็นพวกผลไม้ต้องกินสูตรนี้
ใช่ ถูกต้อง ใช่อาหารเขาจะไม่เหมือนกันนะมันก็ทีนี้การใช้ลูกค้าบางคนเขาก็จะใช้ผิดประเภทกันจะทำให้นกมันอายุสั้นนะแล้วก็มีปัญหาในการเจ็บป่วยภายหลังนี่
ก็คืออาจจะไม่ได้ตายทันทีแต่มันเจ็บปวดภายหลังได้
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องใช่
ถ้ามีอาหารลูกป้อนพี่สำหรับคนป้อนนกทั้งมือใหม่มือเก่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับนี่คือสายป้อนครับผม
อย่างนี้เลย
สายป้อนอาหารนกนะฮะก็ต้องมี
ตัวนี้เลยนะเนี่ยของ PG
นี่อันนี้ก็คือสายป้อนอาหารนก
นี่จะมีไซส์บอกนะครับว่าเป็นนกอายุเท่าไหร่จะเหมาะใช้กับสายเบอร์ไหนจะใช้กับนกรุ่นไหนนะครับ
และใครที่กำลังหาสายป้อนอยู่ก็จะมีไซส์บอกว่าสายใช้ไหน
ใช่เหมาะกับนกอะไรใช่
ความยาวเท่าไหร่เหมาะกับนกอะไร
ถูกต้อง
ถ้าเกิดว่าสแกนอันนี้เป็นอะไรพี่
สแกนเข้าไปนี่จะมีข้อมูลบอกหมดเลยนะครับว่า นกที่เราเลี้ยงเนี่ยช่วงอายุเท่าไหร่เหมาะกับสายเบอร์ไหนนะครับบอกรายละเอียดไว้หมดเลย
ใช่รวมถึงวิธีการป้อนอาหารนกด้วยสายป้อนด้วยว่าจะต้องจับยังไงเพราะฉะนั้นมือใหม่ไม่ต้องกังวลนะครับ
เขาจะมีหลายไซส์มากเลยแล้วก็จำแนกตาม สายพันธุ์นกนะครับและตามอายุ
ผมขออนุญาตนะพี่ให้ดูรุ่นใหม่อันนี้สายป้อน PG เนี่ยตัวใหม่เนี่ยคือเขาทำแบบซองยาว
สองยาวมันจะไม่พับไม่ม้วนออกมาปุ๊บพร้อมใช้เลย ซึ่งรุ่นแรกของเราออกมาเนี่ยอาจจะต้องไปแช่น้ำอุ่นสักหน่อยนึงก่อนนะครับตอนนี้สะดวกพร้อมใช้เลยครับ
คนไม่ถนัด ข้อดีของมันคืออะไรพี่น้อย
สายป้อนรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีรูตรงปลายเพิ่มอีก1รูนะครับมันจะฉีดออกด้านข้าง2รูนะครับ แล้วก็มีด้านหน้าอีก1รูเพื่อ หลังจากที่ว่าเวลาเราป้อนเราล้างอะไรเสร็จเนี่ยสารอาหารที่มันพวก
ไขมัน
อาหารต่างๆจะติดที่ปลาย เราจะทำความสะอาดได้ไม่หมด ซึ่งการที่มีรูตรงปลายเนี่ย มันจะทำให้การล้างของเราจะไม่ตกค้าง ครับผม
ทำให้สะอาดปลอดภัยในการใช้
จะเป็นต้นเหตุของพวกเชื้อราต่างๆที่นกป่วย
ครับผมแล้วก็อีกข้อดีหนึ่งคือตัวจุกเขา
ถูกต้องเนี่ย
เนี่ยถ้าเราเสียบกับไซลิงคือแน่นตับเลย
ล็อกได้แน่นมาก
ใช่เมื่อก่อนเราจะต้องเอา cable tie มารัดกลัวสายจะหลุดออกจากจุกถ้าเป็นสายป้อ่น
ใช
PG คือไม่ต้องกังวลเรื่องนี้
ฟิตเปี้ย
นอกจากของในร้านพี่น้อยแล้วจะมีพวกนี้แล้วยังมีกรงครับร้านนี้เขาดังเรื่องกรง ไปดูกรงเดี๋ยวว่าร้านพี่น้อยเขามีกรงอะไรบ้าง
เรามาดูกรงกัน ครับ
และนอกจากในร้านด้านหน้าร้านกรงเยอะมากร้านพี่น้อยพาราไดซ์ใครที่เลี้ยงนกและกำลังหากรงนกอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีกรงอะไรบ้างนี่เลย <laughs> เอาไปเลี้ยงอะไรพี่
อันนี้เอาไว้เวลาเราขนส่งนกนะอันนี้สะดวกมากเวลาเรา ซื้อขายนกหรือว่าเราจะพานกไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับใส่ safety กับนกมากเลย
ใช่คือรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมว่าแข็งสุดในท้องตลาดแล้ว นะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากนะอันนี้คือเวลาที่เราต้องการจะเอานกเล็กๆใส่เดินทางหรือว่าซื้อขายก็มีตั้งแต่แบบนี้เลยยันถึงนกเลี้ยงว่าเราจะเลี้ยงกรงใหญ่ๆแบบไหนเล็กสุดไปดูใหญ่สุดครับ อย่างกรงเล็กๆเมื่อกี้นี้มาสู่กรงใหญ่อันนี้เป็นกรงเลี้ยงแล้ว
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
ข้อดีของกรงแบบนี้คืออะไรพี่น้อย
ตัวนี้เหรอเขาจะแน่นหนามากเลยนะฮะแล้วก็จะกันหนูกันงูเข้าและความถี่ของซี่ นะครับ เนี่ยจะกันงูเข้าได้
นอกจากกรงรุ่นเมื่อสักครู่นี้แล้วด้านในก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายทั้งกรงสแตนเลสกรงนกเล็กกรงนกใหญ่กรงนกเอี้ยงกรงนกขาวมีหมด
ใช่แล้ว
ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรก็มาครบจบที่ร้าน Paradise Bird ได้
คอนนกก็มี
คอนกก็มีพี่น้อยฝากร้านหน่อย
ก็ถ้าเกิดคิดถึงว่าเริ่มต้นจะเลี้ยงนกนะครับปรึกษาเราได้นะครับเราจะ ให้คำแนะนำที่ดีให้แล้วก็เริ่มต้นจากจุดไหนทั้งอาหารที่เราจะเริ่มต้นป้อนเขาหรืออุปกรณ์การเลี้ยงกรง นะครับหรืออาหารเสริมนะครับเราจะมีครบทุกอย่างเลยครับ
ร้านพี่น้อยตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ของเรานี่จะอยู่ใน ตลาดศูนย์รวมสัตว์เลี้ยงนะครับหรือเรียกว่าตลาดศรีสมรัตน์เก่านะครับอยู่ที่ ใกล้ๆพระพรหม นะครับเดินเข้ามาสุดเลยเราจะอยู่สุดซอยเลยนะฮะจะเห็นพระพรหมแล้วก็จะเป็นร้านกรงใหญ่ๆยาวทั้งแนวเลยครับ Paradise Bird นะครับเบอร์โทร 0653969192 ครับติดต่อผมได้โดยตรงเลยครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะก็ขอฝากร้าน Paradise Bird เอาไว้ให้กับทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้อยมากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนครับผมมีอะไรไฮไลท์ครับผมตั้งแต่คุยกันมานะพี่น้อยยังไม่ติดกระดุมกางเกงเลยทุกคน <laughs>